หรือถ้าฉลาดมากเลยมีบุญบารมีมากนะ รู้อริยสัจรู้ Pratītyasamutpāda แต่ Pratītyasamutpāda ที่พูดพูดกันไม่ใช่ของจริงนะ พูดแต่ปากหรอกใจไม่เห็นไม่เห็นสภาวะไม่เป็นหรอก ต้องเห็น แล้วเห็นอะไรเห็นการความเป็นไตรลักษณ์นะ ไม่ใช่เข้าใจด้วยการคิดเอาว่า เพราะอวิชชามีอยู่สังขารจึงมีอยู่นะอวิชชาคืออะไรเนี่ยแยกได้แปดประการ สังขารเป็นยังไงแยกได้สามประการอะไรเงี้ยเพราะสังขารมีวิญญาณจึงมีวิญญาณนี้คืออะไรนะคือปฏิสนธิจิตอะไรเงี้ยนะ เพราะวิญญาณมีจึงมีนามรูป นามรูปนะก็มีนามธรรมทั้งหลาย ก็มีรูปธรรมมีนามรูปจึงมีอายตนะมีอายตนะ นะจึงมีผัสสะ เนี่ยรู้หมดเลยผัสสะมีหกอย่างอายตนะมีหกผัสสะก็มีหกเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่วิปัสสนานะอันนั้นคิดเอาเป็นวิชาปริยัติต่างๆนะอย่างนั้นไม่พ้นทุกข์จริง ต้องเห็น แต่การที่จะเห็น Pratītyasamutpāda นะไม่ใช่ภูมิที่พวกเราจะเห็นหรอก นะ ภูมิที่ผู้ที่เห็น Pratītyasamutpāda แล้วบรรลุพระอรหันต์นะเห็นมีอยู่องค์หนึ่งนะคือพระพุทธเจ้า นะพุทธเจ้านั่นแหละท่านดู Pratītyasamutpāda ไม่ใช่คิดเรื่อง Pratītyasamutpāda ด้วยนะท่านดูว่าอะไรมีอยู่นะทุกข์ถึงมีอยู่เนี่ยท่านพบว่าอ๋อชาติ คือการได้มาซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจมีอยู่นะ การไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจมา เนี่ยทำให้เกิดทุกข์เนี่ยท่านเห็นไม่ใช่คิด นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ยากหน่อยนะไม่หน่อยยากมาก <laughs> ยากมากเลยนะ เราอาจจะเห็นเวลาถ้าเราดูจิตเก่งๆนะ เราจะเห็น Pratītyasamutpāda ท่อนปลาย แต่ท่อนต้นไม่เห็นหรอกอวิชชาเป็นปัจจัยของสังขารสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยของนามรูปจ้างก็ไม่เห็นหรอกนะไม่ใช่ภูมิ ดูไม่ได้หรอก นะจะเห็นตอนจะแตกหักนั่นแหละนะเดี๋ยวแจ้งอริยสัจขึ้นมา